อยู่นี่ โอ๊ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอิ้นอีซีมา
บ่มือไปไหนใส่เลย
สิสัมภาษณ์อีซี
เนี่ยใส่สบู่อ่ะ เข่งเงินนมจีนหน่อย
เข่งหนู
หน่อยอะไร เอาไว้ใส่สบู่ในห้องน้ำเวลาล้างนะ ไอ้นมกินอะไรนะมันเนี่ย
น้องซี อ่ะเซิร์ชนางน้องซี
เอากลัวอยากกินชมอยู่สูงก็มีมาทำอย่างเดียว
โอ้ยหมากขามเหี่ยวมันหล่นลงมา
โอ้โอ้โอ้
เออ
นั่งมันก็หมดพื้นหาบัว
ซีมึงสิไปไสต่อ
ฮะ
จะจ้อง
อุ้ยมึงคืองามกว่าเก่าซี
งามบ่ บ่เว้าเรื่องงามนะ
<laughs> อีใต้หนาวก็ไม่ถ่อมตนเลยนะคะ
เรื่องงามก็บ่ได้เว้าเรื่องงามนะ
ใต้หนาวเมือง เออ
งามก็งามต่างหมู่ต่างบ้านต่างเมือง
สาวสาววันหกคำ
นะคะ
งามแบบนี้มันยังบ่เบิ่ง
งามแบบพี่บุกแหล่ตัวเล็กกัน
งามแบบมันแบบบ่มีไผเอาเลยแหละผู้ชายก็ได้
ความงามพก
เขาบอกมึงแล้วมึงบ่เอาเขา
เขาบอกเฮาเขาเขาโป๊บเฮานะก็ว่าดีนะ
ให้ยังเอาเขียวซาพูดหรือบ่
เออ
เจอครับคำบางท่านดอก
คือแม่ไปแม่ขี้ละลูกเชื่อลูก
เดี๋ยวไม่แหละ
เอา
แขวอีห้าเฮง แหงเต็ก
อืม แขวมึงเปิดออก
แขวกูไปออก
<laughs>
บ่ไกลแม่มันจะออกบ่
เออ แขวแม่มึงอะออกทางใด
ทางเทิง
อืม
ไปจะหน่อย
บ่
กอกดีด <laughs> พี่น้อง
บ่ บ่บ่บ่ บ่มีเขียวปลอมมาใส่บ่
พี่น้องเอ้ย อันแขวแม่น้องโพสีน่ะ
ไปมันหยำคุณเลย
อันกอกดีด <chuckles> กอกนั่นคือกอกยายเงิง
หยำมันเลย
กอกยายเงิงแต่เฮือนหลังเก่าเฮือนเฮือนหลังใหม่อยู่บ้านพอดี
ออกดีอะไรเลยถึงจะบอก
อืม
เออ
เรายังเป็นสาวอยู่บ่แม่นบ่ตอนนั้นนะ
ป้าบ่วิ่งมากกว่า
เออ
<laughs> มึง มึงเคยสูบอยู่เฮ้ยกอกนะเฮ้ย
เคยแล้ว
พี่น้องแบบโยกเขาได้โยกลงมาทางเทิงน่ะบ่แม่นบ่แม่นดึง
เดี๋ยวห้องอีพอนะ
แบบข่มลงเขาได้ข่มหางลงเออ
แบบข่มลงหางมันมีหางเลย
แบบกอกอีพอตะกี้นะมี
อืม
มันก็แบบอยู่
หางนะ
อืม
บ่
แต่มันเป็นกอกเล็กหันเดเนาะ
มันมีคานมันเล็ก
อืม
ตะกี้นะสั่นๆเออคานมันคานมันสั่นๆ
เวลามันดีดมานะ เว้นมาอยู่วัดน่ะนะมึงมันดีดน่ะนะ จนว่าไม้หัก
บัดคือละเงาะแล้วกันเลยแหละ
อืม กอกดีด
ตก
<laughs>
จนแขวออก
คีซีมึงใส่ครีมยังเหมือนนะมึงคือขาวขึ้นคืองามขึ้นเนาะ
เรื่องอะไรเนี่ย
นั่นแล้วหน้ามันขาว
เอ็นนา ที่มันนา
อันน่ะโอ้เดี๋ยวหน้าบานไปอันนานอ่ะดำนะใช่ไอ้หน้าแหละ
เดี๋ยวนะ
น่ะกูกับเอ็นนานี่ฮะกระใส่
หน้าบางเบิดหน้า
เออมันก็เริ่ม
ฮา
ดำ
หน้ามันมีออร่าคือหยังนี่หน้ามันขาวกว่ามึงอีกอีเหี้ย
กระทานประมาณที่ได้เริ่มเกี่ยง
อืม
เริ่มเกี่ยงเลขกูกะ
เดี๋ยวผู้หนึ่งละสาบผู้หนึ่ง
เออ ตัวมึงก็ใส่ดิเฮ้ย
น่ะฮากระทิตหนึ่งมันยังเกี่ยง
อืมเอาออก
อืม มึงน่ะมึงต้องดูใส่ต้องใส่ไป
เรื่องก็หน้าบาง
เฮ้ยมึง
เรื่อยๆ
หน้าดำ
ทาคอมึงนำเด้อตวน
มันอันเขากลับนี่เฮ้ย
เออ
เก่า
ว่าออกเลย
อ๋อ
อ๋อ
มันมีคาคอน้ำเนาะ
อืมอืม
หาคอ
ทาคอน้ำปฏิไปคราวแต่หนาเพื่อนนี่แจ้งสำคัญในตัวนี้นี่กระทาบางๆคือใช่นี่นะ
เออ
ฝา
เอาก็ละแสบได้บัดนี้นะ
ทั้งฝาทั้งกลาง
แต่จะเป็นอย่างกับใส่หมวกเอา
นะ
ห้องห้างก็ยังใส่หมวก
ถ้าถ้ามึงเงินมึงทากลางคืนหรือกลางเว้นครีมนะ
อืม
โอเค
กลางเว้น
ห้างน่ะกลางคืน
กลางเว้นมึงกระสับตัวอื่นแทน
คาพรเออ
ออนโอเล่
มันนี่บ่ได้ท่าหยัง
น้องซีเฮ็ดหยังซุมื้อนี้น้องซี
ตีกูกูมา
บ่ได้หยัง
กูกำลังจะนอน
คุยกับผัว
กูกลัวก็บ่ให้คุยซ้ำมันบ่มี
อืม
เรื่องของเรื่องนะ
อืม
ถ้าว่าอยากไปค่ะถ้าไปห้าเขากับเขาโป๊บเห็นนะจ๊ะ
เขาปบมึง
ว้าวเรื่องเรื่องนั่น
<laughs>
เออเออจะว่าไปตะหัวอะไร
เอ้าก็มันแม่นเลย
เออ มันใช่เหรออีซ
มันนะ
เขายันเอาแขวีไปสวดเขาเขาพบ
อะโปเบิร์ด
อืม
โป๊บเบิด
เขาย้านแข้วมึงบ่
พี่น้องขนาดชะนีเขายังยะเขายังแล่นปุ๊บเขากระเทยคนนู้น ที่แล่นนี้ทันปะวะ อืม
เขาว่าเขาเห็นโตอิหยังคะมึงนะอีเอื้อย
อืม
อืม มันโตอีหยังละ
ขนาดตัวชะนีเขายังแล่นปุ๊บแบบ
อืม
นู้จะโตยังแล่นแบบนี้
อืม
ได้สวยเห็นถือแจว
เด้ทางหลังนะ
แก้วอยู่เธอ
สวยเห็นถือถ้วยแจว
ให้เราสวยเจ้า
นั่นแหละกูก็ว่าเยื่อกินมะขาม
อ่ะ
เรื่องเอากระสอบมาหมันไว้ใส่ขยะเด้อนี่
อยากนั่นอยากนี่
อามาตอนนายแก้วคือจ้ะ
ใส่กขามนี่
เออหมัดใส่กุขามนี่เมียนถิ่มนี่ก็ยะ
อืม เรากินแล้วก็ถิมันสิปิวจะถีบได้ แต่เวลามันเต็มเนี่ยเอาไปเผา ตกไปอีก
นายแดงยังมามาเลย
เออ
ผู้ใดวะผู้แดงบอกใครผู้แดงใช่ไหม
นายครู
หึ
นายครูมอน
คือมอน
กับเมียเลา
เราบ่ได้เฒ่าได้
ถามแม่รถนะ
อืม
มันคือเก่าวะเฮ้ย
อืม
ปัน
ลูกศิษย์และเฒ่ากว่าเราหัวงอก
อืม
ผ่านไปเท่าใดปีเลาก็ยังบ่ได้เฒ่า
ดอกงอก ตำเก้าเราก็
<coughs>
มันเป็นน้ำซีน้ำหนังเขาด้วยเฮ้ย
เออเลยค่ะ
ซีหนังเขาเถาไว้ก็เถาไว้
บ่ สี
เออเออเออปวดขา
เทิงบ่ได้บุญบ้านห้วยปางนะ
บ่แห้ง
ผ้าป่านะ
เดือนสอง แฮมสองคำ
อืมให้มาทำเดือนสอง
มันทำบังง่ายไหน
อืม
ใช่บ่มีหน่อไม้บ่เฮ้ยสะกอง
หาแกงหน่อยเนี่ยมื้อนี้แสดงไปซื้อหน่อไม้มาแกง
เฮ้ยสิหามาแกงก่อนพี่กู
มื้อนี้
บ่มี
มื้อนี้
มาหาเลยสิ
แต่ยามมันมันสิมาแบบ
อะไรมาแกงเนาะ
โอ้ย
เออ
แกงจุ่มกัน
อย่างนี้ไม่ได้วะน่ะ
อ๋อนางลิ้นมากลก มาคาสักหน่อยกันโอ้ยหกเดือนยังเสียเงิน
นี่ก็จะได้พระอินทร์
นั่ง
ใส่ใส่
ตั้งเอิกตั้งใจเล่นอีหลีหลอเนาะสู
เดี๋ยวเบิ่งปานนั่น
นั่งทับ
โพดโพ
ปานห้อยตีนนั่นห้อย
นั่งทับเนาะจนเจ็บขา
นั่งแนวใดอะนะ
มันมาเล่นอยู่ไสก่อน
จักขาได้ก็เอาแล้วมันเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ
บ้านมาน้อย บ้านมาน้อย
อืม
ดินคือว่า
เมื่อคืนนี้
ทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อวาน
อืม
นัวก็จนลืมจนเท่าค่ำ
อืม
ถ้าว่าเราเสียเท่าไหร่
อืม
เสียเท่าไหร่ก็
อืมหกร้อย
อืม
ว่าบอกว่าว่า
อืมบ่
มาแล้วมันก็สเต็กไข่น้ำกู้เลยมันก็หลอกเบิดเลย
บอกหกละ
แต่หนาวมึงเอ้ย ตั้งหกร้อยซื้อ ขายนำกูได้ตั้งสามแผง
อืม
อืม
เอาความหาแวงไว้แล้วเนาะ
ของหมักเนาะชูจะได้การฮุบไปใส่แล้ว ตายก็ตายเสียเบิดก็เบิดแล้วของหมักเลยเนาะ
อืม
ร้านประทับเรื่องมึงบ่จักบ่ กูตายแทนคนยังมึงบ่จักบ่นี่แหล้วนี่
ตะบงกูเรียกไปนะวงน่ะมีแต่อันลูกหลานแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่แหลม
เนอะ
อืม
เมื่อวานน่ะ
คือบ่ถือกันได้เฮไว้ก่อน
โพดเรือเนาะสู
โพดเหลือ
เฮ้ย บักดำมันดวงดี
อืม
ใครจะพอมันทูมือ
อืม
ได้ล้านปลายมือเพิ่น
มันในลานหาพุ่น
ได้ล้านหา
อืม
อืม
น้อง
อืม
หัวยาหำยายาเอา
เว้นใจ
งานนี่ได้พันกว่าบาท
เมื่อให้แม่มึงว่ะ
อืมอืม
คือแต่มันบ่มีเนาะเอาเมื่อให้แม่มึงพอมันมาทูเมื่อพอมัน ทูเมื่อกันแล้วเมื่อก็ลบมาก็เอาให้มันนั่นแหละดำละแสนสองแสนนี่แล้ว
สิไปไสน่ะสิไปปูนบ่ ฮะ
อืม
เราก็เลยใส่บักดำเฮ้ยมันลงปนิสัยก็เป็นเงินบักดำนั้นเมื่อคืนนี่นะ
ไปไสซะ ฮะ
มันลงปนิสัยก็เป็นเงิน
วงพลังใหญ่นะ
ดวงมันน่ะพอใหญ่พ่อให้เกือบจมโปะให้มัน
โอ
อื้ ม
ย
มาเห็ด
กำลังเว้าเรื่องไฮโลอยู่พี่น้อง แทงถูกก็ม่วนอยู่ดอกเฮ้ย
อืมแทงเสีย
แทงบ่ถูกติเจ้าหน้า
ที่ตาย
คล้ำเข้าคล้ำเข้า หน้าบูดเข้าบูดเข้า
เฮ็ดนี่ก็บ่ถึง
อันอันเจ้ยังอัน
อืม
อันเจ้เพิ่นยังอันแดดก็ยังว่าบ่แดด เจอันเจต่อย
<laughs>
แข่งแดดยังว่าบ่แดดเสียเงินน่ะซุ
<laughs>
ฮอดบ่เมื่อฮอดแดด
เจ้ต่อยจะบ่เข้าห่ม
บ่รู้จักแดดเลย
บ่ บ่จักแดด
จะได้กินข้าวหรือบ่จะตอน
บ่ฮอดบ่ขี้แตก
อืม
ฮอดตะลิอันนั้นก็คักได้
อืม
มีแต่ว่าแต่เล่นเล่นอย่าง
ตะลิ
โอ้ยอีชานมหั้นนะ
เดียว
เอา ข้าวก่ำให้มันกินดีกว่ามันสิกินอยู่
อืมมันกินเลยเฮ้ย
ลงมา
อันนี้อันนี้มันเลยลูกนะ
ลงมาลงมา
อืม อืม
เออ
สีมึงมาขายของให้กูเด้อสี คันบ่มีเวียกน่ะ
ได้ไม่มีปัญหา
อืม ขายลุกขายจม
มันจะมี มันจะมีเวียกอย่างอีก
ขายน้ำขายนี่อีเหน่ามึง
กูเนี่ยนะคันกู
เห็นผู้ชายกับมาว่าผู้ชายไปเลย
กูนะ บ่แม่นว่ามาทำ
ผู้ชายมาซื้อก็ให้เขาฟรี
กูก็บ่มีเวียกอยู่กูเวียกกูเนี่ยมันขาดบ่ได้คันมีลิ้นเลย
เอ้ย
อืม <laughs>
กูนั้น อืมมันงัดงัดงัดนอนก็บ่รับโลด คันว่าเสียงกะลังเลย
ว้า
ทำไมมันไม่อยู่พวกกล้องอยู่สองคนเนาะ
สั่นไฮโล
แล้วไป
ได้ยินป่ะ
หึ
พ่วงอ้ายจะนมาเลยแม่
เฮ้ยเฮ้ย เราบ่ปล่อยดอกของกูสัญญากับเราดิ
อืม
มันใช่ยังไง
เราสิเราสิตายกันแล้วว่ามึงสิหย่าอยู่บ่ลิ้นไผเฮาหย่าบ่ได้
ว่าอะไร
อืม
หย่าลิ้นไผลิ้นผู้หลอกนะเฮาหย่าบ่ได้
อืม
อืม
ก็แต่พอเฮาตายพู้นแม่เออคันหย่าบ่ได้แล้วก็หย่าเราอ่ะ
อืม
กูสัญญาเลยเด้กูหย่าบ่ได้
อืม <laughs>
หมอนี่
เออ มันก็เว้าถูกเนาะ เออ <chuckles> ก็แม่นซั้นแล้วมึงอย่านะเฮ้ย
อืม
ไปบอกว่าเด้อ เราสิหย่า
อืม
เราสิหย่าเล่นอีแม่เอ๋ย อืม
หย่าบ่ได้กูก็ตอบแล้วเด้
อืม
แล้วก็เออหย่าบ่ได้ก็หย่า
คันคันไปบอกเลาว่าสิหย่าเล่น เพราะว่ามาเล่นแล้วมึง
ทำสิเสียเลย
หือ <coughs>
หย่าบ่ได้กูตอบแล้ว เขาก็
อ้าวลูกยังไงเนี่ย
เขาก็ไหวนะเฮ้ย
อิน
ว่าอยู่เฮ้ยนั่งเฝ้า คันบ่เฝ้านี่ก็สิเฮ็ดอยู่นี่แหละเฮ้ย สิอยู่นำกูสองสามเดือนอยู่นี่แหละ
แม่งกลัวมึง
สิมาโพดมาโพแท้
คุ้มเนี่ยเฮ้ย
อืม ต้องคุมเด้อเฮ้ยต้องชี้นิ้วเด้อเฮ้ยเอ้ย
อือ
อืม
ขยันมันอยู่แล้ว
อืม เสียงกูแผด
จัง
เสียงกูแผดเสิก็พากัน จับโงเงหาอุปกรณ์แนว
เจ้าอิน
ถ้า
สานแล้ว
เจ้าอิน
พ่อใหญ่ข้ามมือเลยเฮ้ย หึ
จักไปทางใดเฮ้ย
ใคร
พ่อใหญ่ข้ามมือ
เมื่อเมื่อบ้านนะมองเขาเห็ดนั่นแหละ คือมานะ
เห็นแล้ว
เขาเห็นยังนะฮะนะเฮ้ยกูจะถาม
เขาขุดท่อ
เขาพูดแล้วว่า
อืม
คนลายอยู่
หลายแล้ว
อุ๊ยอีเอื้อยคือบ่ไปซะ
เป็นชาวโอ้ยมันไม่เขาแล้วเราบอกเลยเฮ้ยเขาเอาลงเครื่องทางเลย ยังแต่ขางทั้งก็พูนน้อยเดียว
ไปข่าวสนุกใช้พอกูน่ะเนาะ
อืม
กูรีแหละ
เจ้าอินเจ้าอย่างเงี้ยยังเราตั้งห้านเจ้ากับเจ้าบ่มี
ไปยังไงกันใส่ซอยฮะ
น้ำมัน
ให้น้ำมันไหลลงทางนั้น
อืม
เจ้าอินเจ้าบ่มีเงินเจ้าก็มาเซ็นเอาเมื่อบัด
อืม อืม อืมไผ่มันก็
กูสิขึ้นป้ายว่าห้ามเซ็นจ่ายสด
โอ้ยเจ้าบ่ได้เจ้าบ่เจ้าบอกข้าได้
กูสิเฮ็ดสักอัน กูสิเฮ็ดอัน กูสิไปปริ้นสแกนอัน คิว อาร์โค้ด มาไว้คักแน่
เออมันบ่มีสแกนสะดากแล้วโทรศัพท์ก็บ่มีกู
อืม
อืม
สแกนโลด กูสิว่าแนวนี้
โอ้ยเฮาบ่ได้ญาติได้สำเจ้านะเฮาก็บ่เซ็นไว้เฮาก็เมื่อ
ห้ามเซ็น
เฮาก็
งด งดเชื่อเบื่อทวง
ถ้าหลายกะ
ช่วงไล่กระพิดกระสับมวย
อย่างนี้มันบ่อิน
อืม
รีนั่นแหละ
ท่านหาก็บ่มีเงินก็มาเซ็นน้ำลาวบัดนี้กะ
บอ
ได้มาหลายๆก็มาขายนะมันใส่ลาวบัด
เอาทำนอง เอาทำนองนี่ข่าวห้านนี่กูเส้นข่าวห้านนั่นกูจ่ายโซดนั่นนี่นะ
อืม
บ่ไหวเลยนะเฮ้ย
เออ บ่ไว้นั่นแหละ นั่นแหละส่วนมากก็คือนั่นแหละ
บ่นอกจากจำเป็นน่ะลีคนเฮาน่ะมันต้องมีเส้น
อืม
มันบ่จำเป็นบ่แม่นว่ากูบ่อยากเซ็น
เส้น บ่เส้นก็ให้หัวเส้นเฮ้ยเอาว่า
อืม
เออเฮายังบ่มีเด้อ
แต่ว่าร้านร้านอื่นอย่าไปซื้อซื้อสด
อืม
อืม
มื้อนั้นมื้อนี้เฮามาให้ก็เอามาให้เขาเฮาให้บ่เบิดเด้อเฮาก็ว่ากันไปบ่แม่นสิ
อืม ผ่อนกันไปเนาะ
มีบ่มีก็เงียบไปเลยห่วย
อืม มันบ่ได้เลยเลย
บ่ได้แล้วนะเฮาก็มีมูล
เซ็นก็เซ็นก็ต้องมีกำหนดเด้อ
อืม
อืม
เนาะว่าจักมื้อแม่นล่ะวะ
เงินมันก็ต้องมีมูลมีหยังแม่นแต่ว่า
อืม
อืม บ่แม่นสิ
เดือนขามปีขามเดือนมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเฮ้ย มีแล้วก็เอามาจ่ายเขาบ่
มีได้เฮ้ยเนี่ยน่ะมี
มี
ก็มีหั้นแหละ
มีหลายคน
เห็นบ่แม่ใหญ่นั่นน่ะในบัญชีเราจะตายเลย
อืม ก็ยังอยู่หั้นแหละ
ก็ยังอยู่หั่นแหละในบัญชีนี่
เขาก็ติดหนี้เราแล้วเขาก็นะ
แม่ใหญ่นี่
ส่ำเราซื้อของมาให้เขาใช้ให้เขากิน
อืม นั่งขายของหมอกของใหญ่
อันนี้คือกันนี่ มาเซ็นน่ะ มาเซ็นก็สิถามคือกันว่ามื้อใดสิได้ให้ อืม ไม่ไหวนะ ก็ยังไงแล้วสรุปก็คือน้องสีนะออร่ามาเต็มเลยค่ะทุกคนแบบสวยค่ะ
ที่ได้ผัวเดือนสองนี่บ่จ๊ะ
อืม
โอ้ยเดือนเดือนสิบสองเดือนสิบสอง
ใกล้สิได้ผัวแล้วแหละ อืม
ก็อยากได้เลยแหละ
เดือนสิบสามอะ
เดือนสิบสองสิเบิดแล้วเด้อ
มึงอยากได้ผัวอยู่สี
อยากได้
อืม โอเค
ทางบ่มีผู้เอา
มันมีผู้เอา
<coughs>
ย้อนหยังเขาจะมา
ญ้อนหยังสี
นั่น
ย้อนแขว
<laughs>
ตลอด
อีแต่ละ
อีเต้น
มันก็รู้
<laughs> อา ศัลยกรรม อะ <chuckles> ดัดฟัน
อ้าวเขาบอกความจริงแล้วนะ
คันบ่มีแขคันบ่มีแขวในนี้เขาก็สิเอาอยู่ดอกเว้ย
เออเนาะ
<chuckles>
แล้วบอได้ค่ะครัวเขาจากป่าอย่างเงี้ยนั่นนี่แล้วมันมีฉลาด
เออ <chuckles>
ผัวป้า
เออ
โอ้ย
อ๋อเดือน
นายเน่า <chuckles>
เขาย่านแขวมึงไปซับเขาบ่
เออแนวแล้ว
อืม
บอส
<chuckles>
ถามเนี่ยเจ้าก็เคยเอาแขวซาบเขาอยู่
บอก
อืม
แต่ขยัน
<chuckles>
นู้กูเด็ก
ก็ได้ มึงเขาย้าน <laughs>
ถ้าเห็น
มึงดู บ่จักหินบ่จัก อั่น ปูน จับจกเพราะมันคือ ใช้เด็กใหม่น่ะหัวหมุน ฉลาดคัก